สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามา ติดตามโครงการใหม่นะครับที่จังหวัดชัยภูมิ ระหว่างจังหวัดชัยภูมิกับจังหวัดขอนแก่นนะครับถนนหมายเลขสองศูนย์หกสอง ที่เราเห็นอยู่ขณะนี้เขากำลังมีการเบิกไหลทางนะครับ ตามที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นโชคดีนะครับของ พี่น้องชาวจังหวัดชัยภูมิและขอนแก่นตามเส้นทางนี้นะครับ แต่เรายังไม่เห็นป้ายประกาศของโครงการนะครับก็ถือว่าเรามา เซอร์เวย์ก็แล้วกันนะครับครั้งแรก ตอนตอนที่หนึ่งนะครับ อ่าฉะนั้น ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับ ตามที่เราเห็นป้ายอยู่ข้างหลังนี้ครับก็คือป้ายบอก จังหวัดชัยภูมิอำเภอแก่งค้อ และจังหวัดชุมและอำเภอชุมแพนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับ อาจจะเราติดตามชมการก่อสร้างต่อไปนะครับ
ช่วงอำเภอโคกโพไซนะครับ ช่วงอำเภอโคกโพชัยจะมีการก่อสร้างทางช่วงนี้นะครับ แต่ที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ก็เป็นมีช่างสำรวจ ต่อไปก็จะเป็นอำเภอแก่งค้อจังหวัดชัยภูมินะครับ สภาพเส้นทางที่เราเห็น คือที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้ครับก็มี เจ้าหน้าที่ของผู้รับจ้างนะครับ เออมาสำรวจเส้นทาง เขาเรียกว่าเซอร์เวย์ครับ เออมีการถ่ายระดับ เส้นทาง น่าจะมีการก่อสร้างทางเส้นนี้เร็วๆนี้นะครับ โอกาสต่อไปข้างหน้า เราจะนำเสนอท่านผู้ชม ให้ได้ทราบนะครับเดี๋ยวนี้เรามาแบบ คร่าวๆนะครับ ไม่ได้ลงรายละเอียด สภาพเส้นทางที่เราจะไปอำเภอแก่งค้อนี่ ที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าก็เป็นทาง สี่เลนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านี่ก็คือเป็นชุมชน หมู่บ้าน นะครับคือหมู่บ้าน บ้านโคกนาดีนะครับที่เราเห็นป้าย ข้างทาง แสดงว่าที่เราผ่านมาแล้วก็จะมีการ ก่อสร้างจากทางสองเลนเป็นสี่เลนนะครับ ครั้งต่อไป แอดมินจะมาตาม ให้แฟนคลับหรือท่านผู้ชมได้ทราบนะครับว่า มีการก่อสร้าง เป็นไปอย่างไรนะครับเพราะว่าที่เรามาเราก็ไม่เห็นป้ายประกาศป้ายประกาศโครงการนะครับ ที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าก็คือเขตอำเภอ โคกโพชัยนะครับ แสดงว่าการก่อสร้างก็มี ตั้งแต่อำเภอ โคกโพชัยนะครับ ไปที่อำเภอมัญจาคีรี เรารายละเอียดอะไรเรายังไม่รู้นะครับ เพราะว่าเห็นแต่ช่างสำรวจเข้ามาถ่ายระดับนะครับ ซึ่งเราถ่ายมาก็จะเข้าตัวอำเภอ โคกโพชัยแล้วนะครับแล้วก็ผ่านมาแล้วจะเข้าตัวอำเภอ แก่งค้อจังหวัดชัยภูมิแล้วนะครับ อันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ การก่อสร้าง ครั้งต่อไปของ ทางช่วงนี้นะครับเราจะติดตามให้ท่านผู้ชมหรือแฟนคลับ ได้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับ ที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ก็แสดงว่าการก่อสร้างต่อเนื่องนะครับ คือจะมี อำเภอโคกโพชัยนะครับขั้นกลาง ที่เราผ่านมาแล้วก็เห็นช่างสำรวจถ่ายระดับ อยู่นะครับก็แสดงว่ามีโครงการก่อสร้างทางช่วงนี้ หากก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ จะได้เป็นสื่อกลางในการถ่ายทอด หรือเป็นข้อมูลให้กับแฟนคลับ หรือประชาชนที่เดินทางผ่านจากขอนแก่นมาที่ จังหวัดชัยภูมินะครับ เออเราผ่านมาเราก็เห็นป้ายประกาศข้างหน้าแล้วแสดงว่ามีการก่อสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็ไม่เป็นไร ครั้งต่อไปก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเรามากันก็ซ้ายมือนะครับเราก็เห็นสภาพมีการ เบิกไหลทางนะครับ <laughs> หรือทางช่างเขาเรียกว่าอะไรนะครับเคลียร์ลิงหรือครับ เป็นการเคลียร์ลิงข้างทาง เดี๋ยวจะมีการก่อสร้างทางนะครับ จากสองเลนเป็นสี่เลน ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับ ซึ่งแอดมินได้ ถ่ายทำ เส้นทางเส้นนี้เป็นทางเลือก ที่เราจะเข้าไปในกรุงเทพมหานครนะครับที่เราไม่ต้อง เดินทางไปตามเส้นทางหมายเลขสองหรือถนนมิตรภาพ ซึ่งถ้าเป็นช่วงเทศกาล มันจะติด มากเลยนะครับ อันนี้รายละเอียดเราไม่ทราบนะครับว่า ระยะทางเท่าไหร่นะครับ ครั้งต่อไปเป็นครั้งที่สองแล้วแอดมินจะ มาลงรายละเอียดให้แฟนคลับหรือท่านผู้ชมได้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นโอกาสอันดี อาการก่อสร้างทางช่วงนี้นะครับอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอ โคกโพชัยนะครับ ที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ก็คือซ้ายมือจะเป็นที่พัก ของผู้รับจ้างนะครับ แสดงว่าเพิ่งเริ่ม สัญญาในการก่อสร้างนะครับ เราติดตามมานะครับการก่อสร้างทางหลวงหมายเลขสองศูนย์หกสองนะครับ ช่วงอำเภอ ช่วงอำเภอโคก โพชัยนะครับ ก็ เหลือระยะทางที่จะเข้าอำเภอแก่งคอยจังหวัดชัยภูมิประมาณสิบกิโลเมตรนะครับ ที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าก็จะเป็นเขาแล้ว การติดตามงานงานวันนี้ถือว่าเป็นตอนที่หนึ่งก็แล้วกันนะครับ อ่า สุดท้ายแล้วนะครับ สุดท้ายการนำเสนอครั้งนี้ การก่อสร้างทางหลวงหมายเลขสองศูนย์หกสองนะครับ จากอำเภอโคกโพชัย มาที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดชัยภูมินะครับ เราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ